พี่ไงบ้างพี่ว่าไงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกพี่ คนเรามันก็ทะเลาะกับแฟนเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละ
พี่ก็ใครแน่อยู่
หรอ
ใช่ใครแน่
พี่มาคนเดียวเลยวันนี้
มาคนเดียวครับ
แต่หน้าพี่ใสนะวันเนี้ยพี่ใช้อะไรเนี่ย
ฮะ
ใช้อะไร
ใช้นาริตะ
โอเค
ยังมาเดี๋ยวดิ
ยังอยู่ ตั้งบนโต๊ะจีนเลย แล้วต่อสายไปเอา เป็นโต๊ะสำหรับปิ้นอย่างเดียวเลยนะ
อ้าวทำไมล่ะเนี่ยรอบนี้คงไม่รอดคงไม่ เป็นเรื่องธรรมดา
ฝากนะพี่น้องนะครับ ฝากในนักแสดงเขากำลังสอบไปทีละคิวทีละคิวคอปเตอร์กำลังมาสอบลีโออิหยังกะกำลังรอคิวสอบครับพี่น้องคุณนะสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ ในค่ำคืนนี้นะต้องขอบคุณทุกแบรนด์เลยอย่างหรูหราไฮโซ นี่คือโตเกียวมิวสิก live streaming ครั้งที่2นะครับขอบพระคุณสปอนเซอร์หลักของเราเลยค่ำคืนนี้หลักๆของเราตลอดทั้งปีคือ น้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บนะครับพี่น้องแบรนด์โซซูเปอร์ ออยคือแบบว่าเป็นกับ oil น้ำมันเป็น oil สำหรับผิวอย่างดีพี่น้องนะครับผมต้องแบรนด์โซ่เลยครับพี่น้องกอมฟีน่าครับบริษัทกอมฟีน่าจำกัดนะครับบริษัทร้านกะเพราเดอร์บอกเลยว่าทุกกะเพราทุกสูตรต้องจบที่กะเพราเดอร์นะครับเส้นก๋วยจั๊บนะครับเส้นก๋วยจั๊บอีกอย่างคือบังของข่อยละบัดนี้บ่เห็นพี่เส้นเตอร์ข่อยกล้วยเส้นเส้นก๋วยจั๊บตาดาว เส้นก๋วยจั๊บตาดาวแบบว่า เขาเรียกว่าเส้นก๋วยจั๊บที่อร่อยที่สุดณเวลานี้ต้องยกให้เส้นก๋วยจั๊บตาดาวนะครับน้ำมังคุดตาพนารินครับพี่น้องเพื่อสุขภาพผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาสามารถดื่มสามารถกินได้ ขนมไลฟ์ฟุตเป็นขนมผลเนื้อเหมือนผลไม้แบบคือเหมือนผลไม้และก็เป็นผลไม้100%พร้อม ความหนึบหนึบที่มาพร้อมกับเนื้อผลไม้100%ใครที่กินแล้วหลงรักแน่นอนชอบแน่นอน แล้วก็ด็อกเตอร์กังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องกำจัดขนนะครับ พี่น้อง แล้วก็ปลาร้าตำนัวน้ำปลาร้าที่คู่ควรกับคนอีสานบ้านเฮา แล้วก็เหมือนมนตาบริษัทเหมือนมนตาติดตามแฟนเพจได้ที่เหมือนมนตา ความปังความเฮงต้องไปที่เหมือนมนตรานะครับ โหน้ำตาล เอารถบ้านบารุนมาใช้เหรอ นี่คือให้ผู้ใหญ่รอตั้งชั่วโมงเลยเหรอ ทุกคนรอนางเอกคนเดียวเหรอลูก คุณพ่อสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้เอาไปแดงมาเลยบอกมึงนี่
มันก็อย่างนั้นแหละ
อะไรตามไม่ติด
มันให้ใส่เกียร์พีนะเราไปใส่เกียร์ว่างแล้วตอนดับเครื่อง
ใส่กี่ว่ามันไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ไงก็เติมน้ำมันก็ยังไง
ก็บอก
เอารถมากันสามคน พ่อน้ำตาลมาส่งนะครับ สวัสดี FC ลุงดำครับมาเยี่ยมแต่ว่าพี่ทำไมรถเป็นสตาร์ทไม่ติดท่านเป็นอย่างน้อยท่านดอก ได้แล้วพี่พนะ
เปิดอันนี้ก็ไม่ได้ เปิดที่เติมน้ำมันอ่ะ
เออ มือใหม่ไม่ใช่ละรถบ้านกับบ้านชินป้าน้ำตาลไม่อยู่กับมือนี่
เอ้าก็ไม่รู้
ของฉันนี่หว่า
นานอยู่ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่มาจากฟินแลนด์จะมาถึงวันที่13
รู้แล้ว
เบื่อเขาคุยกันตลอดเหรอทำไมรู้อ่ะ
เขาดูคลิปไงคะ
อ๋อดูคลิปเหรอ
เดาเอา เดาเอา
ผู้เจอรถเหรอเขาติด
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอากองกุญแจอยู่นู่น นักแสดงเร็วรอนางเอกคนเดียวค่ะบทมึงเยอะกว่าเพื่อนกูบอกไว้ก่อน
แล้วหนูก็ท่องได้แล้วไม่ต้องอ่านบทอีก
สาธุมึงไปดูบอกกล้องกันก่อน
คนมี
เล็บเหยื่อขอนไม้ค่ะ
ถ้ามีกล้องเล่นไม่ได้หนูก็เล่นไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว รถที่ซื้อให้ บ้านวารุณนะครับวันนี้ได้ใช้งานมาส่งน้ำตาลถึงที่เลยเห็นไหมได้ใช้งานแล้วเห็นไหมเห็นไหม